เดือนนี้งดจ่ายฟุ่มเฟือยแค่ห้าสเต็ปก็มีเงินเหลือเก็บ ลองมาฟังเบิ่งข้อที่หนึ่งตรวจสอบค่าใช้จ่ายทั้งเบิด เช็กใบแจ้งหนี้และเบิ่งว่าเรานี่มีค่าใช้จ่ายอิหยังแหน่ที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือน ข้อที่สองจัดหมวดค่าใช้จ่าย แยกแยะค่าใช้จ่ายจำเป็นกับค่าใช้จ่ายที่บ่จำเป็น ข้อที่สามตั้งงบใช้จ่าย จัดสรรงบประมาณให้ชัดเจนแล้วบันทึกรายได้กับสิ่งที่จำเป็น ข้อที่สี่ตั้งเวลางดจ่ายกำหนดระยะเวลาที่สิเริ่มจากการงดจ่ายสิเป็นหนึ่งอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือน ถ้ายังบ่มั่นใจก็เริ่มจากสั้นๆก่อนก็ได้ ข้อที่ห้ามีแผนสำรองสำหรับใช้จ่ายฉุกเฉิน อย่าลืมกันเงินไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินมาเริ่มกันเลย ก็คือแบบว่าบางคนก็แบบว่าเฮ็ดจั่งใดน้อสิมีเงินเก็บแม่นบ่ถ้าเกิดว่าเฮ็ดตามห้าข้อที่ข้อยเว้ามานี่เราก็สิมีเงินเก็บบ่บ่มีบ่มีหลายก็มีน้อยแหละข้อยมั่นใจว่าต้องมีเงินเก็บแท้ๆถ้าเกิดว่าเรามีแต่แบบว่าเอามาใช้ใช้ใช้ก่อนนี่บ่มีแท้ๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเงินออกปุ๊บเราตั้งเก็บไว้เลยสิบเปอร์เซ็นต์กันไว้เลยสิบเปอร์เซ็นต์สิเก็บแบบว่าเงินสิออกเท่าใดก็ช่าง สมมุติว่าเรามีเงินหมื่นหนึ่งเก็บไปเลยสิบเปอร์เซ็นต์จั่งซี้เออก็สิบเปอร์เซ็นต์ก็สิพันหนึ่งแม่นบ่นั่นล่ะ